ที่เห็น นะ แล้วก็ถนนนะคะ ไม่ต้องกลัวเรื่องเสียง เพราะว่ากระจกมัน sound protected เป็นไงบ้างวิวนะคะ ให้ดู ห้องใหญ่มาก แล้วก็ราคาจับต้องได้ สองห้องนอนประมาณหกแสนเจ็ด นะคะ
April, what number is this one?
โอเค นี่ให้ดูแล้วก็พื้นพรม พรมก็เป็นพรมอย่างดี มีวูผสม
We'll talk about the price later.
อันนี้ ก็คือมี
Have a look first.
มีอ่า balcony นะคะ ซึ่งมองเห็นวิว นะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูแล้วก็ให้ดูนี่คือห้องห้องน้ำ มีห้องน้ำอยู่ทางนู้นนะคะ นี่มีducted air ห้องใหญ่ อ่ะพาไปดูห้องน้ำคุณภาพห้องน้ำ marble หรูหราค่ะ หรูหราตาแตกนะคะ ดูนี่พื้น แล้วก็เป็น marble นะคะ classic high class มีดาวไลท์ ทั้ง unit เลยนะคะ แล้วนี่ก็มีเครื่องดูดควันนะคะ ให้ดู อันนี้จุดเด่นคือนะคะ เห็นวิวทางฝั่งนี้นะ แล้วทีนี้คุณก็จะเดินไปนะคะ นี่สองห้องนอน อันนี้สองห้องนอน อันนี้ก็ห้องน้ำสำหรับว่าแขกมานะคะ ขอโทษนะคะ ถ้าเกิดมือสั่นนิดนึงนะคะ อ่าทีนี้ก็เดินไปทีนี้ก็จะเป็นฝั่งครัว ให้ดูครัวนี่พื้นครัวจะเป็นอย่างนี้นะคะ คุณก็จะได้เครื่องเครื่องล้างจาน แล้วก็ sink แล้วก็นี่cooktop เครื่องดูดอากาศก็คือดูดออกไปนอกตึกเลย แล้วคุณก็จะได้ไมโครเวฟ แต่นี่ตัวส่วนตัวมันชอบนี้นะคะ ห้องครัวตรงส่วนของครัวมีหน้าต่างด้วย เพราะเราทำอาหารไทยนะกลิ่นมันจะเยอะมากนะ เออ อันนี้ให้ดู ประมาณนี้ จะให้ดูความกว้าง ความกว้าง ขับรถไปไปทะเลนะคะ แค่ห้านาที เข้าเมืองก็แค่ยี่สิบนาทีนะคะ ใกล้ train station ใกล้ห้าง จุดเด่นอย่างที่บอกนะ พูดแล้วพูดอีก ดีนะคะ ตึกนี้ Arncliffe นะคะ ใกล้ train station แล้วก็ใหญ่ โอเค ใครนะคะสนใจที่จะซื้อบ้านหลังแรก หรือว่า investment นะคะ ติดต่อได้นะคะ มีหลาย location ที่คุณเลือกและจับจองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน townhouse หรือว่า home terrace apartment นะคะ แล้วใครนะคะสำคัญเลยที่กำลังเช่าบ้านอยู่นะคะ คุณกำลังผ่อนบ้าน ให้คนอื่นอยู่ทำไมคุณโยนเงินทิ้งสมมติคุณอาทิตย์หนึ่งจ่ายค่าบ้านประมาณสี่ห้าร้อยปีหนึ่งก็เป็นหมื่นเหรียญแล้วอ่ะคุณโยนเงินทิ้งนะคะ เอาเงินมาใส่ในบ้านของเราดีกว่า เรื่องอะไรไปผ่อนบ้านให้คนอื่นจริงไหมคะ แล้วใครไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะ step by step จะช่วยแนะนำให้นะคะ เพราะการที่ซื้อบ้านนะมันไม่ใช่ว่าจะถึงเวลาปุ๊บซื้อเลยมันต้อง plan plan ต้องดู location แล้วก็เรื่องการเงิน เราต้องเตรียมเพราะมีหลายคนนะคะ มาคุยกับเปิ้ลหกเดือนหลังจากนั้นซื้อได้ มาคุยกับเปิ้ลสามเดือน หลังจากนั้นซื้อได้นะคะ ให้คำแนะนำนะคะทนายโบรกเกอร์ แล้วก็หา location ที่เหมาะสมกับคุณนะคะ สนใจก็ติดต่อนะคะ ให้คำปรึกษาฟรีนะคะ ชาตินี้และชาติหน้านะคะ ให้คำปรึกษาฟรี ชาตินี้และชาติหน้านะคะ โอเค วันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ไม่ชอบไม่แชร์ I don't care because I love you. Bye.